เราจะบอกว่า ดูพี่โอทายไอติมนะคะ เป่า เป่าทำไมอ่ะ
เย็นฟัน
เมื่อกี้เรื่องเป่า
เป่าให้มันเย็นฟันให้มันไอมันออก
จริงเหรอ
อืม เวลา
เขามีคนถามแม่เลยอ่ะ
เหมือนกินของเย็นอะ
เป่าไอติมอ่ะ
เป่าไอ มันจะไม่เย็นฟัน
จริงเหรอ
เนี่ย
เทคนิคเหรอ
ที่บ้านแข็งแข็ง
จริงอ่ะ อันนี้คือเราได้เทคนิคใหม่นะคะ
ถ้าเกิดเราเย็นฟันเวลากินอ่ะ
ให้เป่า
ให้เป่าออกมา สำหรับคนเสียวฟันนะแต่คนไม่เสียวฟันไม่ต้องเป่า
แล้วเสียงอื่นต้องเป่าไหมคะ
เดี๋ยวอย่างอื่นทำได้เลยไม่ต้องเป่า
<laughs> อุ้ยน่ากินอ่ะ เดี๋ยวกินกันนะบ๊ายบาย